TOYOTAFullFestCoffeTime กูจะเอาชนะแม่ง
ขับโคตรมันเลยแต่ปั๊บปุ๊บไปเลยอ่ะอันนี้ไปเที่ยวผับนี่ยังหล่อสุดเลยแก๊งเลยนะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบม้า ตอนนี้ครับ
เสียงมันเป็นไงพี่
ต้องเบิ้ลไหมอ่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับการนะครับ เทปนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องรถเหมือนเดิมก็คือเช้านี้เราจะไปงาน Car Meet อีกแล้วนะครับ ซึ่งงาน Car Meet แน่นอนมันเช้ามาก นี่เวลาตีห้านะครับ ซึ่งงานที่เราจะไปครั้งนี้เนี่ยชื่อว่างาน TOYOTAFullFestCoffeTime นะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่มีแต่ Toyota เลยและแน่นอนว่าเราเนี่ยก็จะต้องเอา Corolla Altis ของเราไปแน่นอนนะฮะ ซึ่งไอ้ Corolla Altis ของเราคันนี้เนี่ยเจ้า All Black เนี่ยก็คือเราแต่งให้มันเป็น All Black ตามคอนเซ็ปต์ใช่ไหมเราอะแต่งเพื่อให้มันแบบเออเป็นตัวเองใช้แล้วแบบไม่เขินขับแล้วดูเฮ้ยเข้ากับเราที่เป็นเจ้าของรถ วันนี้เราก็แต่งตัวให้เข้ากับมันนะฮะโดยการที่เป็น all black ก็วันนี้ก็ถือว่าแต่งเป็น street look นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็เป็นคนแต่งตัว mix and match อยู่แล้ว มีหลายสไตล์วันนี้ขอเป็นแบบว่า street street หนึ่งวันนะครับ ไป คันนี้เนี่ยคราวที่แล้วที่ไป Car Meet อะรถเพิ่งเสร็จ นี่ครั้งที่ สอง คือรถใช้มา สอง อาทิตย์แล้ว ใช้จริงชอบด้วยเพราะว่า Corolla Altis เอ จี อาร์ Sport คันนี้มันเป็นไฮบริดแล้วแม่งโคตรประหยัดน้ำมัน คือผมอะปกติผมตีนผีสุดๆเว้ย แล้วคันนี้เราเซ็ตให้มันขึ้น Trip Average ตลอด พอเลขแม่งยิ่งสูงอะแม่งก็จะยิ่งรู้สึกฟิน หมายถึงว่าเลขที่ว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งตอนนี้สถิติส่วนตัวผมผมทำได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร จริงๆเขาเคลมใน paper อะยี่สิบสองเว้ย พอขับได้ ยี่สิบ ก็เออเฮียได้ตั้ง ยี่สิบ แล้วว่ะ พอขับได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็กลายเป็นกูเป็นคนขับรถช้าไปเลยอ่ะ เพราะกูจะเอาชนะแม่ง พอ ยี่สิบสอง ไอ้เฮียเกิน paper แล้วว่ะ จน ยี่สิบเจ็ด กูแบบไอ้สัตว์กูขับช้ารถเกินไปละ เดี๋ยวคันหลังด่า แล้วรถแม่งดูซิ่งไง แต่กูขับให้มันดูแบบประหยัดน้ำมัน ขอบคุณ เดี๋ยวชาวเน็ตไม่เชื่อผม ผมมีหลักฐาน ยี่สิบแปดจุดสอง เอเดี๋ยวเราไปเจอที่งานนะฮะ ว่างานเป็นไงบ้าง ไป โอเค ตอนนี้เราถึงนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าผมตอนนี้สวยมาก ดูฟ้าดิ ผมไม่เห็นสิ่งนี้มานานมากผมไม่ตื่น นี่คือเช้าสุดๆ ยังมืดอยู่เลย ถ้าไม่เชื่อว่ามันยังมืด เรารีบถ่ายตอนนี้เพราะว่าเราจะได้ให้เห็นนะฮะว่าแก๊ง Corolla Altis แก๊งนี้ก็คือแต่งแบบมีไฟด้วย ถือว่าเรามาเร็วมาก เพราะว่าคนอื่นยังทยอยมาอยู่เลย งานที่แล้วเนี่ยเราไปก็ไม่ได้สายแต่ว่าก็ไม่เร็วเท่านี้ เดี๋ยวเรารอแก๊ง Toyota ทยอยมาแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดูอีกสักรอบหนึ่ง สวัสดีครับพี่ฟาน
สวัสดีครับการ
ผม
สวัสดีครับ
ติดตามพี่อยู่เหมือนกันฮะ เพราะว่าผมก็ดูบอลเชียร์ลิเวอร์พูลครับพี่
โอ้ขอบคุณมากเลยโอ้โหตอนนี้สบายหนาวไหม
หนาว หนาวสุดๆ เป็นไงครับพี่ คันนี้พี่คอนเซปต์ที่แต่งมา
คือคอนเซปต์ผมคือตอนนั้น Toyota Celica มันเป็นรถในฝันผมคันแรกเลย
ฮะ
ที่ผมอยากได้คือคนอื่นอยากจะได้รุ่นอื่นไงฮะผมเนี่ย Toyota Celica เลยแล้วผมดูแรลลี่อ่ะแล้ว Toyota คือกวาดแชมป์เลยตอนนั้น Castrol ที่เป็นแบบแรลลี่ตอนนั้นผมก็เลยชอบมาตลอดผมก็เลยอยากจะได้แบบ
ครับ อ่า
feeling แบบโลโก้แบบนั้นแต่คือเปลี่ยนเป็น Anti-Hero ไง
อ่า
แล้วผมชอบไฟแบบเนี้ยไฟแรลลี่แบบเนี้ยมันก็เลยแบบเออผมก็เลยบอกเขาว่า
ซึ่งอันนี้เปิด เปิดจริงได้
อ๋อมีไฟใช่
อ่า โอเค
แล้วก็ผมเป็นคนชอบล้อ โอ แซด ตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยคิดว่าเออเราควรจะใส่ล้อ
อืม
โอ แซด ให้มันดูเป็นแรลลี่แล้วก็มีแบบที่กันโคลนแบบเนี้ย
ฮะ
อืมก็เลยแบบนี่คือคอนเซปต์ของของรถคือภายนอกเนี่ยให้ให้แบบหล่อๆแบบนี้เพราะว่าพอบางคนเขาคิดว่าแบบเราขับ Corolla Altis อะเราจะแต่งอะไรมากไม่ค่อยได้
อืม จริงๆมันแต่งได้เยอะมากเลยนะ
โอ้มันแต่งได้เยอะมากคือของเยอะมากแล้วมันตรงรุ่นด้วย
ใช่
คือทุกอย่างที่ใช้อันเนี้ยตรงรุ่นหมดเลย
ฮะ ซึ่งอันนี้ก็มีติดกล่อง อี ซี ยู
ใช่ครับผม
คันเร่งไฟฟ้ามา
ใช่แล้วก็คือทุกชิ้นเลยเนี่ยผมก็ไปทำที่ อี ซี ยู Shop เนี่ยแหละคันเร่งไฟฟ้านี่ต้องเบอร์หกเท่านั้นด้วยนะ
ทำไมอะพี่
ขับโคตรมันเลยแต่ปั๊บปุ๊บไปเลยอ่ะ
ก็คือมันปรับ step ได้
มันปรับได้หก step
ของผมได้แค่สาม step แต่ก็ step สามนี่ถ้าเหยียบเหยียบมันมีเอียดเอียดนิดนึงเหมือนกันนะ
เออใช่แล้วที่ผมอยากบอกเลยคือขนาดแบบเราเราโหลดไปแล้วเราแต่งไปแล้วอะตอนที่ขับอะผมยังรู้สึกเลยว่าข้างในอะแทบจะลืมเลยว่าเราทำ
ว่าเป็นรถแต่ง
เออว่าข้างนอกเราเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบใช้โคตรง่ายอะ
อืม จริง
มี CarPlay มีอะไรแบบชิลมากอะแอร์เย็นสบายใจอะเดี๋ยวนี้แต่งรถมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่ต้องมานั่งแบบโอ้โห
ใช่ ฮะ ต้องทรมาน Apple CarPlay คือต่อทีเดียวแม่งขึ้นรถปุ๊บแม่งซิงค์เลย
ใช่ดีมากอะเรามาดูรถพี่แบงค์หน่อยไหม
อืม เนี่ย ไฟหน้า ยู เอส Spec เนี่ย
ไฟหน้า ยู เอส เอ็ม สวยจริงนะ
สวยจริง ผมงงว่าทำไมไทยไม่เอาหน้านี้เข้ามา
ยุคนี้มันสวยทั้ง เจ ดี เอ็ม ทั้ง ยู เอส ดี เอ็ม อะ
จริง
หลังๆมาคนเริ่มชอบ ยู เอส ดี เอ็ม มากขึ้นด้วย
แล้วฝั่ง ยู เอส ก็อยากได้หน้าหน้าแบบฝั่ง
หน้าหน้า เจดี เอ็มใช่
ใช่แทบไม่ต้องแปลงอะไรเลยอ่ะ กันชนหน้าชิ้นเดียว
เออจริง
ไฟหน้า
ดูอย่างเงี้ยเรียบๆเท่ดีแต่ไฟยูเอสดี
จริงฮะ
เอ็ม สวยจริงนะ
ใช่ ของผมแต่งไม่เยอะฮะ เรียบๆ
อันนี้ไปเที่ยวผับนี่ยังหล่อสุดเลยแก๊งเลยนะ
<laughs> เป็น
สาวๆไม่มองผมเลยมองคนนี้
ผู้ชาย bad bad
เออนี่มัน bad boy ชัดๆโหใส่แม็ก
bad boy สุดๆใช่ครับ
บี บี เอส ด้วยเหรอ
บี บี เอส
โคตรเท่อะนี่ไฮบริดด้วย
ไฮบริดด้วยครับ ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็พอติดคันเร่งไฟฟ้าแม่งอัตราตอบสนองแบบเยี่ยมเลย
สวยมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ เราก็อยู่ที่งาน TOYOTAFullFestCoffeTime มีแต่ Toyota เลย ซึ่งเราเห็นไอเดียแต่งรถของเพื่อนๆเยอะมากพี่ ซึ่งมันแต่งได้เยอะมากจริงๆเนาะ
เออมันแต่งได้เยอะจริงๆคือตอนที่เราทำรถกันอะเราก็รู้แล้วว่าแต่งได้เยอะแต่พอมาในงานอะเรายังรู้อีกนะเพราะว่ามันมีแบบมีแต่งแรงก็มีนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
มีแต่งสวยนี่คือโหแล้วแต่สไตล์เลยคุณจะชอบสไตล์ไหนอะแรลลี่โหลด stance มีหมดอะ
ใช่ จึงอยากชวนคนที่ใช้ Corolla Altis มา งาน Car Meet กันมา ได้เห็นไอเดียแต่งรถนะพี่ว่ามันไอเดียมากมายก่ายกองแล้วก็ของแต่งเพียบ after market ก็เยอะ เพื่อนๆฮะ Corolla Altis มันแต่งได้เยอะมาก แล้วก็อยากชวนเข้ามา Community Toyota กันได้มาเจอเพื่อนๆ ได้เพื่อนใหม่ วันนี้ผมได้เพื่อนใหม่หนึ่งคนก็คือพี่ฟานยินดีที่ได้พบกันครับพี่ฟาน
แล้ว เหมือนกันครับ แล้วก็แบบมันมีแบบสังเกตไหมว่าแบบเรามางาน car meet ของโตโยต้าทุกคนจะแบบนิสัยดีและแบบ
อืม
friendly อ่ะ
nice มาคุยเรื่องรถกัน
เออใช่
เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะว่าเรามามี passion เดียวกันก็คือการแต่ง Toyota นะฮะ
ผู้ชายคุยเรื่องรถนี่แม่งคุยได้ทั้งวัน
ใช่เรื่องเรื่องบอลเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ต่อ
ใครคุยกับใครก็ไม่เบื่อ ได้ไปคุยได้ครับ ขอบคุณนะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เติ้ลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Corolla Altis คันนี้เป็นไงบ้างฮะ พี่แต่งอะไรไปบ้างครับ
เครื่อง สอง แซด นะครับ เดิมโรงงานไม่แกะไม่กล่องอะไรเลย
ฮะ อ่า
ครับผม แล้วก็มีเทอร์โบ เอฟ ห้าห้า หนึ่งชุด แล้วก็ไล่ข้างอย่างเดียวครับผม
อ่าก็คือติดเทอร์โบเพิ่มติดเทอร์โบเพิ่มมันได้มาขึ้นมาเยอะไหมพี่
ใช่ ก็พอสมควรครับ ก็ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ม้า ตอนนี้ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เครื่องเดิมโรงงาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ม้า
ใช่อ่ะมีโบนะครับ มีโบ
ภายนอกเป็นทำอะไรไปบ้างครับพี่
อ๋อภายนอกก็มีล้อยางแล้วก็จัด fitment นิดหน่อยครับ
กระจังหน้า
ใช่กระกระจังหน้าก็เป็นตัว S ครับ
นี่มันคือไฟหน้า ยู เอส ป่ะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้แอบเห็นว่าพี่เขาไล่เบาด้วย อ๋อ เป็นเกียร์ manual
ใช่ครับหก speed ครับผม
ขอเปิดดูได้ไหมพี่เติ้ล
ได้ครับ ได้ครับ
เฮ้ยเขาไล่เบาจริงว่ะ
ใช่ครับ
คือผ้าหลังคาเขายังไม่มีเลยอะ
ก็เอาไปไว้ออกงานอย่างเดียวเลยครับ
พี่เติ้ลเข้ามาในวงการ Corolla Altis นานเนี่ยฮะ
พอดีว่ารถคันนี้ครับมันเป็นของคุณพ่อของคุณพ่อ
เฮ้ยมี story ก็เลยเอารถคุณพ่อมาแต่งเพิ่ม
ใช่ ใช่ครับก็เลยไม่อยากขาย
แล้วคุณพ่ออนุญาตให้แต่ง
ใช่ครับ <chuckles>
โอ้เยี่ยมเลย แล้วทำไมถึงเลือกที่จะแต่งอย่างเงี้ยพี่
มันเป็น concept แบบว่าชอบแบบแนว clean clean อะไรเงี้ยครับ
โอเค สไตล์เดียวผมเลยผมขับคันสีดำมา
โหหล่อมากครับเห็นขี่ขับเข้ามาแล้วหล่อมากครับ
แต่งแบบ clean ๆเหมือนกันก็เลยมาคุยกับพี่คนแรกเลยเพราะว่า
ใช่ครับคลีนคลีน ใช่ครับ
สไตล์ใกล้เคียงกัน
ครับ
โอเคได้ขอบคุณพี่เติ้ลมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่ออโต้
ครับผม
สวยมากเลยอ่ะ
คันนู้นสวยกว่า
อุ้ย
อวยกันเอง
พี่ แต่งอะไรไปบ้างฮะ
มีฝากระโปรงคาร์บอน ลิ้นหน้า ที อาร์ ซี แล้วก็ล้อเป็นลาย บี บี เอส อาร์ เอส
ซึ่งรถพี่เดิมๆ ป้ายแดงมาเนี่ยมันเป็นตัวชุดแต่ง
ครับ
จี อาร์ Sport อยู่แล้วป่ะ
ใช่ เป็นชุดแท้โรงงานครับ
มันมีชิ้นนี้อยู่แล้วเหรอ
มาจากโรงงานเลยทั้งคันเนี่ยคือมาจากโรงงาน
ก็คือเติมแค่ชิ้นนี้
ใช่ เติมแค่ชิ้นล่าง
โอ้ยจริงๆ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ
หล่อได้อีก
หล่อได้อีกแต่แค่แค่เนี้ยก็แค่นี้ก็หล่อแล้วอ่ะ
หล่อได้อีก
ซึ่งมันก็หล่อได้อีกแหละ แล้วก็ล้อนี่พี่ขอบเท่าไหร่ฮะ
เป็นขอบ สิบเก้า ครับเก้าจุดห้า
ขอบสิบเก้าห้าเลยเหรอ
ออฟเซ็ตสี่สิบ สี่วงเลย
เป็นโช้คของอะไรพี่
อ่า เป็นสตาร์ทปรับเกียร์ของ Head Drive ครับ
อ๋อ โหลดกี่นิ้วฮะ จากเดิมๆ
ผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้แต่น่าจะ สองจุดเจ็ด เพราะว่าลงสุดสตัดเลย
เออมันก็ดู fitment ดีมากเลยอะด้านด้านหลังมีทำอะไรบ้างพี่
ไม่มีเลยเดิม หางหลังก็มากับรถ
อ๋อ นี่เดิมๆเหรอ
ชุดแต่ง จี อาร์ มาอย่างนี้เลย
ถ้าชุดแต่ง จี อาร์ เขาจะให้ให้ดำตัดขาวมา
ดำตัดขาวมาครับ
แล้วก็ทำท่อ
ใช่ครับ ท่อเป็นของกากิโมโต้ จี ที Box Hyper Rev
เสียงมันเป็นไงพี่
ต้องเบิ้ลไหมอะ
ลองฟังเสียง ลองฟังเสียง ชอบเล่นเครื่องเปล่าไม่ได้เล่นเครื่องเลย ใช้นานยังครับคันนี้
สี่ปี
แล้วก็ค่อยๆแต่งเรื่อยๆ
ใช่
แต่งได้เยอะ
แต่งได้เยอะ
แล้วมันแต่งได้หลากหลายมาก
หลากหลาย คุณจะทำเป็นทรง racing
อ่า
โอ แซด เหมือนของพี่สเตฟานก็ได้
ฮะ
คุณจะทำฝัดแบบนี้ก็ได้
อ่า
หรือคุณจะทำแบบคันดำฝั่งนู้นหล่อๆน่ะก็ได้ แต่งน้อยๆครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับพี่ออโต้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่บาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอคุยด้วยนิดนึงฮะเรื่องเอ่อรถพี่คันนี้เป็นไงบ้างฮะ
ได้เลยครับ คันนี้เป็น Toyota Supra โฉม
ครับ
ใหม่ล่าสุดก็เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ
จี อาร์ Sport
จี อาร์ Sport ครับผมมาจากโรงงานเลย เป็นรถนำเข้าของทาง Toyota
ซึ่งพี่เป็นแฟน Toyota อยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็จริงๆผมมีรถ จี ที แปดหก
แต่นี่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยแค่แบบ part เดิมๆจากโรงงานนี่ก็คือหล่อแล้วเลยอ่ะ
เดิมๆมัน มันมันก็สวยของเขาอยู่แล้ว <laughs> ใช่ แต่จริงๆของแต่งก็เยอะนะครับ ในตลาดพวกอเมริกาอะไรเงี้ย
ฮะ
คนอเมริกาก็แต่งกันมีท่อมีล้อ
แล้วถ้าเทียบกับ แปดหก ที่พี่เคยมี
อ่า character มันใกล้ๆกันครับ ใกล้ๆแต่แรงกว่า
มันมันมัน range เดียวกันป่ะคนละ range
คนละ range จะไม่เหมือนกันครับ แปดหก ก็ daily use ได้อะถ้าเป็นส่วนตัวพี่บาสนะ
อ่า
แต่ Supra ก็ถ้าอย่างตอนเช้าๆเงี้ยด้วยรถมันใหญ่มุมมองมันแคบ
ฮะ อ่าเหนื่อยหน่อย
ขับเข้าไป traffic ในสุขุมวิทเราก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าอ่า
มันมันอึดอัดนิดนึง
จริงเสียวโดนมอไซค์เฉี่ยวโป่งหลังมากเลยอะพี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ราคารถ
ตอนออกใหม่ตอนนั้นมัน ห้า ล้านกว่า
อ่า
ครับผมตอนนี้ used ก็เหลืออยู่ประมาณ ห้า ล้านหนึ่ง ห้าล้านสองเพราะรถในในตลาดไม่ได้เยอะ
แล้วโตโตโยต้ากับกับ บี เอ็ม
ตัว Supra แพงกว่า
คูป้าแพงหน่อย
แพงกว่าครับ
โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับผมยินดีครับผม
ขอบคุณครับ สวยมากเลยครับ พี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เจมส์โตโยต้าคันนี้คือรุ่นอะไรครับพี่
อ่าเป็น Corolla เค อี สามสิบห้าครับ
ปีอะไรพี่
ปีประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ
รุ่นพ่อสุดๆ
ครับห้าสิบปีประมาณห้าสิบปี
เป็นรุ่นพ่อของ Corolla Altis ผม รถพี่แต่งเป็นสไตล์ไหนครับพี่เจมส์
อ่าจะออกเป็นแนวแบบเกมครับต้นแบบคือมาจากเกมเกมเมื่อปียุค
อ่า
เก้าสิบ เลยเกม Twisted Metal มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับรถยิงกันไล่ยิงกันก็เลยแบบมันจำอยู่ในสมองก็เลยเอามาทำลงคันนี้
อ่า ฮะ body ก็คือสร้าง body kit ขึ้นมาใหม่ฮะ
ใช่ครับสร้างขึ้นมาสร้างสร้างโป่งสร้างอะไรที่ออกมาจากนอกตัวรถนี่ทั้งหมดเลยข้างหน้าข้างหลัง
ฮะ เครื่องพี่ทำอะไรไปบ้างไหมฮะ
โอ้เครื่องทำค่อนข้างจะเยอะมากเลยฮะมันมันเป็นเครื่องโบราณตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วเลยครับ
คือมันคือเครื่องรุ่นมันเดิม
ไม่ใช่รุ่นมันแต่เป็นตรงยุคมัน
ๆ ฮะ
อ่าแล้วเราเอามาใส่มันเป็นเครื่องอยู่ในซีริก้าครับโตโยต้าซีริก้าก็เลยเอามาใส่แล้วก็ทำใหม่ให้มันเป็นแบบรองรับเป็นระบบรุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับเป็นระบบไฟฟ้ารุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มันใช้งานได้จริงใช้
อ่า อ่า เออปืนนี่คือ
ยิงได้ครับยิงได้จากในรถได้ครับได้ได้
โชว์ได้ไหมครับพี่ เฮ้ย ถ้าขับรถติด เอ้ยโดนมอไซค์ปาดหน้ายิงแม่ง
สนุกสนุกแต่เขาก็เขาก็สนุกไงเขาสนุกเด็กๆอะไรเงี้ยวัยรุ่น
เนาะ เออทำไปเยอะไหมพี่
โอ้ รถกระบะคันหนึ่ง
อยากดูภายในครับพี่
ได้ครับเชิญครับ
อุ้ยบอกว่าเท่เลยอ่ะ
ข้างในจะเป็นแบบผ้าอาคันทาร่าหมดเลย
เบาะนี่ยุคนั้นมันต้องเป็นสไตล์เนี่ยฮะ
อ่าจะเป็นทรงนี้ครับ
เอ้ยยังไม่ได้ดูด้านหลังนะครับ
แต่เป็นที่วางน้ำมันเป็นระบบลมอะไรหมดแล้วครับข้างหลังถัง
นี่คือ
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันเพิ่ม
อันนี้คือแบตอันนี้อันนี้คือลม
อ่า ลมนี่คือไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้ยกรถขึ้นยกลงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ คือพี่ อ๋อ มันเป็นถุงลม
ใช่ครับเราเป็นระบบถุงลม
พี่ยกให้ดูได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ครับ
เฮ้ย มันกดได้เลยว่ะ
ใช่ครับ
เยโด
ยกได้ครับ
เชี่ยอยากทำเลยว่ะ
<laughs> สนุกดีครับพี่รถรุ่นนี้เก่าๆเอารถเก่าๆมาทำ
นี่คือเสียงมันปั๊มปั๊มลมเข้า
เสียงลมปั๊มเข้าครับ
โอ้ยสวยมาก เท่มากโอเคขอบคุณมากครับพี่เจมส์
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเค วันนี้งาน TOYOTAFullFestCoffeTime ฮะ ก็ประมาณนี้ก็สนุกครับ นี่เป็นครั้งที่สองที่มางาน Car Meet กับ Toyota ครับ ก็วันนี้มีแต่ Toyota แล้วก็สนุก แล้วก็ได้ตื่นเช้า ได้วันนี้ได้เจอพี่สเตฟาน ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย ได้ได้มาเจอ community ดีก็ปกติเป็นแฟนคลับพี่สเตฟานอยู่แล้ว เราได้มาเจอเขาก็ได้แชร์ไอเดียในการแต่งรถกันแล้วก็ป้ายยานว่าเฮ้ยเฮียผมก็ชอบรถพี่ พี่เขาก็ชอบรถเราคุยกันถึงไอเดียการแต่งรถว่าเฮ้ยเราแต่ง Altis คือ Corolla Altis มันแต่งง่าย ผมแทบจะ swap อะไหล่รถกับพี่เขาได้เลย แล้วก็สิ่งที่ดีวันนี้ก็คือได้เจอผู้คนได้เจอ community ใหม่ๆ แชร์กันเรื่องแบบ passion ในการคือการแต่งรถนะฮะ แล้วก็ไป car meet ที่ไหน ก็เจอแต่คนแต่ง Altis ก็ Altis มันก็แต่งง่าย แต่งนิดเดียวก็สวยเลย อย่างเมื่อกี้มีคันหนึ่งที่เป็นตัว จี อาร์ Sport เหมือนเราเขาก็แต่งไม่เยอะเลยเปลี่ยนฝาหน้าใส่ล้อลิ้นหน้านิดหน่อยก็เท่แล้วอ่ะ ก็เนี่ยก็เป็นไอเดียให้ทุกคนนะฮะ ว่าแต่งมากแต่งน้อยก็ตามสบาย แล้วก็ชาวเน็ตคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้ผมแบบเชียร์ผมได้นะว่าเฮ้ยไปไฟหน้า ยู เอส ดี เอ็ม หรือว่าแบบพี่ลองใส่สีนี้เข้าไปหน่อยไหมอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลย
ยาวๆแน่นอนคันนี้
ใช่ คันนี้เดี๋ยวใช้ยาวๆ เพราะว่าผมใช้จริง ท่อหลุดอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปซ่อม รถประหยัดน้ำมันมากโคตรชอบเลยอะได้ขับรถประหยัดน้ำมันแล้วแม่งฟินเว้ย เพราะว่าปกติขับแต่รถกินน้ำมัน ประมาณนี้ฮะ วันนี้เดี๋ยวลงไปคุยกับพี่ๆ หาไอเดียแต่งรถต่อ แล้วก็เออเดี๋ยวเราไปจิบกาแฟชิลตอนนี้ผมจิบน้ำส้มอยู่นะฮะ เพื่อ refresh ตัวเอง whatever เดี๋ยวผมจะพา Corolla Altis จี อาร์ Sport All Black ของผมคันเนี้ยไป car meet กับแก๊ง Toyota แก๊ง เจ ดี เอ็ม อีกแน่นอน เพราะว่าอยากไปดูคันอื่นๆ แล้วก็เอาไอเดียมาแต่งรถตัวเองเพิ่ม เพราะว่ารถครับมันเป็นอะไรที่ไม่มีทางแต่งจบแน่นอน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ